สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนตามเคยนะคะ หรือว่าหนูยีนน้องยีนนะคะ ค่ะวันนี้ยีนก็จะพามาพบกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอย3นอยจะเป็นน้องจ๋าสูตร2นะคะ วันนี้มากับฉากใหม่เนาะ กับฉากพื้นหลังใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้แอดก็อยู่ข้างนอกนะคะ มาเที่ยวค่ะวันนี้ หยุดงานมาเที่ยวค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ มาเที่ยวสัก 2-3 วันจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ยัง นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องตามเคยนะคะ สูตรเดิมเวลาเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับสูตร2จ้ะพี่น้องจ๋า สูตร2ก็ยังโอเคอยู่นะคะ จากที่หลุดไปเนาะ หลุดไปวันก่อน หลุดไปวันก่อน แต่ก็ยังกลับมาแล้วนะคะ มารอบ พิเศษนะคะ รอบพิเศษคู่หนึ่งก็ยังดีนะคะ ดีกว่าไม่มาเลยเนาะพี่น้อง ยีนเจาะให้ เด่นละ5คู่เนาะ ทั้งหมดก็10คู่ 0ก็มานะคะ พี่น้องคะแต่เจาะไม่ถึงจ้ะดูสิ0มาเพียบเลยจ้ะพี่น้อง80มี05รอบแรกก็มี0นะคะ ถ้าใครวิ่ง ลูดก็ได้นะคะ ทั้งสอง ก็มารอบพิเศษละมารอบปกติเนาะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วต้องยีนเลย รอบพิเศษก็มา26ตรงๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ยีนเน้นนะคะ แต่ก็ เด่นละ5คู่เท่านั้นนะคะ ทั้งหมดก็10คู่ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ ยกหมดเลยนะคะ ยกหมดเลยนะคะสำหรับเด่นละ5คู่เท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่ชอบ2ก็ยก0ไปเนาะ0หรือว่าจะรูด0ก็ได้นะคะ หรือว่าจะรูด2ก็ได้เนาะส่วนมากตัวเด่นจะมานะคะ ส่วนมากจะมาทั้ง2ตัวนะคะ ตัวเด่น แต่ถ้าไม่มา2ตัวก็มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ถ้าวันไหนยีนเน้นให้ ก็ไม่มา แต่ถ้าวันไหนไม่เน้นนี่ก็มานะคะยีนไม่เน้นให้แล้วนะคะ คือใครชอบตัวไหนก็ยกตัวนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับสูตร2สูตร2นี่ก็ เป็นสูตรที่น่าวัดใจนะคะ สูตร2 ก็หลุดยากนะคะสูตร2ถ้าหลุดก็คือหลุดอยู่นะคะไม่ใช่ไม่หลุดหลุดทุกสูตรจ้ะ แต่ส่วนน้อยนะคะ ก็ยังมีตัวกันตัวรองเนาะก็ยังมีตัวเด่นให้2ตัวนะคะแต่เจาะให้แค่เด่นละ5คู่เท่านั้นนะคะคือใครชอบสายวิ่งสายรูดก็ วิ่งได้รูดได้นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ แต่ถ้าอย่างวันนี้เนาะ ถ้ารูดทั้ง2ตัวก็คือได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ2คู่เลยนะคะ0ก็มา2ก็มาตรงๆนะคะ0ก็มานะคะ ดูสิถ้ารูด0รอบ หารอบพิเศษมารอบพิเศษกับ VIP นะคะ ปกติก็มานะคะสำหรับเด่น2ถ้ารูดนะคะ ถ้าใครรูดเนาะ อันนี้ยิงก็เจาะให้แค่นี้นะคะถ้ารูดก็น่าจะโอเคมากๆนะคะถ้ารูดเนาะ ก็ถ้ายิน ยังเป็น3นอยอยู่เหมือนเดิมนะคะยังเป็น3นอยอยู่ แต่เพียงแต่ยิน ลองเน้นรอบให้ดู เน้นรอบให้ดูว่าจะมาตามรอบที่ยินเน้นไหมเนาะ แต่ก็ยังเป็น3นอยนะคะ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเนาะ FC ทุกท่านนะคะ ก็เคยลุ้นแบบไหนก็ลุ้นแบบนั้นเนาะแล้วแต่ชอบนะคะเพียงแต่ยินเน้นรอบ ให้ดูเฉยๆนะคะว่าจะมาตามรอบที่ยินเน้นไหมเนาะ เมื่อวานยินเน้นรอบไหนเนาะยินไม่ได้เขียนไว้ที่กระดาษ ก็ต้องไปดูหน้าคลิปเนาะที่ยินเขียนไว้ให้ข้างล่างอยู่ ยินก็ลืมแล้วค่ะพี่น้องคะ ยินเน้นรอบอยู่เนาะเมื่อวานโอ้ หากมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยินก็จะมาตามต่อสูตร2ตามต่อสูตร2มาฝากพี่ฝากน้องตามเคยนะคะวันนี้ อันนี้ต้องใช้ฝีมือเลยจ้ะพี่น้องจ๋าไม่มีไม้บรรทัดนะคะ มามือเปล่าจริงๆวันนี้ สำหรับสูตร2นะคะ เดี๋ยวยินจะยกให้ดูนะคะพี่น้องจ๋า วันที่6เนาะเดือน3ปี64กับแนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยจ้ะพี่น้องจ๋า สูตร2นะคะ สูตร2ตัวเด่นก็จะให้มา2ตัวเหมือนเดิมจะเจาะให้เด่นละ5คู่เท่านั้นนะคะ สูตร2วันนี้ก็จะได้5นะคะ กับ9จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยินจะยกตั้งให้ดูใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ วันนี้เสียงธรรมชาติมากจ้ะพี่น้องจ๋า มีเสียงเป็ดเสียงไก่ด้วยนะคะ เสียงนกตอนเช้าๆ ธรรมชาติมากๆเลย สำหรับเด่น5นะคะ เด่น5ก็จะเจาะให้เลยจะ5คู่ เอาไปเลยจะเลขเบิ้ลจะ55นะคะ56จ้า ก็57นะคะ ก็58นะคะ เบิ้ลเลขสูตร2เนาะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ59นะคะ จะมาด้วยกันไหมแต่ก็ชอบนะคะ ส่วนมากสูตร2จะมาด้วยกันจ้ะตัวเด่นเนาะ เป็นการคาดเดาของยีนนะคะ ชอบจ้ะชอบ ก็เด่น9นะคะ เด่น9ก็จะมี99นะคะ 90 91 92 แล้วก็93นะคะ สูตร2ก็เจาะให้10คู่นะคะ เพียงแต่เด่นละ5คู่เท่านั้นนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดใครชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะคะ ถ้าไม่ชอบทั้งหมดเนาะ ถ้าว่าตัวเลขมันเยอะไปเนาะก็ตัดไปเลยจ้ะ ตัวเดียวไปเลย5คู่ หรือไม่ก็ลูดไปเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่ยีนเจาะนะคะ ก็ยีนจะลองมาเน้นตัวที่ยีนชอบนะคะ เบิ้ลนี้ก็ยังชอบอยู่กันไว้ก่อนเนาะ นี่ตัวที่ยีนชอบนะคะที่ติ๊กไว้นะคะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะพี่น้องค่ะชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ตัวที่ยีนเน้นก็ ไม่ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะคะเพียงแต่ยีน ติ๊กว่ายีนชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ เดี๋ยวยีนจะลองเน้นรอบดูนะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้ไหมแต่ก็ยังเป็น3นอยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ยังเป็น3นอยเหมือนเดิมจะเพียงแต่อยากเน้นรอบให้ ชมกันนะคะว่ายีนจะเน้นรอบ ถูกรอบหรือเปล่านะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้ะพี่น้องจ๋า ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้า แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ หากท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยจ้าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่เนาะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ สำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า